สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามี gimbal ตัวใหม่จากทาง DJI ออกมาแล้วนะครับ ตัวที่ผมพูดถึงนี่ก็คือ Ronin SC ครับ ซึ่งเป็น Ronin S ย่อส่วนลงมา เดี๋ยววันนี้เราจะทำการ Unbox แล้วก็ Quick Start การใช้งาน Ronin SC ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยครับ
To the blue. It might just be the time for you to do better for yourself.
มาเลยครับ เรามาทำการแกะกันเลย แกะออกไปเลยนะครับ ฉีกเลยแล้วกัน นะครับเราแกะออกมาแล้วนะครับ ตัวกล่องนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกล่องโฟมกันกระแทกแบบนี้มาให้นะครับ มีตัวแป๊กเปิดอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ นี่ครับ เปิด2ฝั่ง นี่พอเราเปิดออกมานะครับ ของที่ให้มาก็จะมี ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์แต่ละชิ้นทีละตัวเลยนะครับ นี่ตัวไตรพอดตัวนี้นะครับเป็นไตรพอด3ขา ต่อไปก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ นี่สั้นลงกว่าเดิมเยอะนะครับ สั้นลงกว่าเท่าตัวครับ แบตตัวนี้นะครับ ชาร์จเต็ม1ครั้งนะครับ สามารถใช้งานได้ 10 ชั่วโมง ต่อไปก็จะเป็นที่จับมือถือนะครับ เราก็สามารถที่จะหนีบแล้วก็ติดไว้ข้างๆกับตัวไม้ Ronin S ได้เลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นสายต่างๆที่เขาให้มานะครับ มี3เส้นอยู่ในชุดก็จะมีสายชาร์จ Type C มาให้ จะมีสาย Sony ครับ หัวอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็น Type C แล้วก็หัวอีกด้านหนึ่งจะเป็น Micro USB แล้วก็สายอีกเส้นหนึ่งนะครับ จะเป็น Type C to Camera นะครับ ก็คือเป็น Type C ออก Type C ต่อไปเป็น เพจ ตัวนี้เป็นเพจล็อกกล้องนะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัวเสริมเลนส์ มีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นตัวประคองเลนส์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอะไหล่ต่างๆนะครับ ตัว gimbal ของ Ronin S นะครับ ก็จากที่จับดูแล้วมีการเปลี่ยนแปลงวัสดุนะครับ ก็ตัวเพจตรงนี้ จากเมื่อก่อนนี้ที่เป็นอลูมิเนียม ตอนนี้เป็นพลาสติก น้ำหนักก็จะเบาขึ้นนะครับ อันนี้นะครับคืออุปกรณ์ทั้งหมดของตัว Ronin SC มาครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการประกอบร่างมันขึ้นมา เริ่มจากตัว gimbal แล้วก็ด้ามแบตนะครับเราใส่มันเข้าไปแบบนี้ปุ๊บ แล้วมันก็จะมีตัวล็อกให้อยู่ตรงนี้ เราก็ กดล็อกแบบนี้ เมื่อเราประกอบตัวด้ามแล้วนะครับให้เราเอาขา tripod นะครับ มาใส่ตรงนี้ นะครับ แค่นี้เองครับ เรียบร้อยเราก็กางขาออกเพื่อที่จะ มาตั้ง balance กันนะครับ ก็คือปลดแกนทั้งหมดก่อน แล้วเราก็ตั้งมันขึ้นมาแบบนี้ ตัวนี้นะครับ ตัว Ronin S ตัวเก่ารุ่นพี่เขานะครับ เวลาเราจะตั้ง balance เนี่ย เราต้องจับงี้ เวลาเราปล่อยมันก็หล่น นะครับเวลาเราปล่อยมันก็หล่นคราวนี้เราจะมีตัวล็อกแกนแล้วนะครับ นี่แบบนี้ก็สามารถที่จะล็อกให้มันนิ่งอยู่แบบนี้ได้วันนี้กล้องที่ผมจะเอามาติดก็คือ 6D Mark II เรื่องใส่ตัวเพจตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ตัวตั้ง balance ทั้งหมดจะอยู่ที่น็อตตัวเดียวด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือสามารถที่จะเลื่อนขึ้นหน้าแล้วก็สไลด์ออกไปด้านข้างได้ ก็เดี๋ยวเราตั้ง balance แกนทิวก่อนนี่ครับตั้ง balance แกนทิวแกนนี้ก่อนนะครับให้มันกล้องมันไม่ตกไปข้างหน้าหรือว่าเอ็นมาข้างหลังแค่นี้เองนี่ครับเมื่อเราได้แล้วนะครับไอตัว mark จุดตรงนี้เราก็ mark ไว้เลยตอนนี้เราจะตั้ง balance แกนทิวก่อนนะนี่ครับ แกนนี้เรียบร้อย ล็อกแกนทิวไว้ก่อนนะครับมันก็จะมีตัวล็อกแกนทิวแล้วก็มาปลดล็อก แกนนี้มันตกมาตรงนี้เราก็ต้องมาเลื่อนมันเข้าไปนี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ balance ที่ได้ล็อกให้แน่นครับ นี่ balance ที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าแกนทิวขึ้นลงนะครับอาจจะติด ได้ครับไม่ติดตอนแรกผมนึกว่าจะติดหัวกะโหลกนะครับ แต่พอตั้ง balance จริงๆแล้ว นี่ครับใช้ได้นะครับกับกล้อง full frame ก็ใช้ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น mirrorless อย่างเดียวนะครับโอเคแล้วก็ตัวหกเหลี่ยมที่เขาให้มานะครับเราสามารถถอดด้านข้างออกได้เราถนัดข้างไหนถอดข้างนั้นออกเราเอาตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเพื่อทำการยึดกับอุปกรณ์ใส่มือถือตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะหมุนได้แบบนี้นี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเมื่อเราติดอุปกรณ์ตัวล็อกมือถือไปแล้วเราสามารถที่จะเอามือถือมาใส่ไว้อย่างนี้เพื่อส่งภาพแล้วก็ setting ค่าต่างๆได้เลย ก็รวมทั้งหมดแล้วก็ยังไม่หนักมากนะครับเราจะทำการ activate เครื่องไม้ Ronin SC นะครับเราต้องมีแอปก่อนก็จะใช้เป็น Ronin S ตัวนี้เดี๋ยวเราเปิด แล้วก็ด้านข้างตัวนี้นะครับมันจะมี ปุ่มเปิดปิดอยู่ให้เรากดค้างไว้ เราจะได้ยินเสียงตัว Ronin S ขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราปลดล็อกแกนทุกแกนด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปที่แอป ครับแล้วก็ connect to Ronin มันจะขึ้นตัวนี้ให้เรานะครับ Ronin SC รหัสนะครับก็จะเป็น 1-8 connect นี่นะครับแล้วก็ activate ปึ๊บเรียบร้อยครับโอเคเราก็ทำการปิดและเปิดเครื่องใหม่หนึ่งรอบตอนนี้ตัวไม้ Ronin ของเรานะครับเราก็ activate เรียบร้อยแล้วตอนนี้ทำงานแล้วนะครับตัว Ronin SC นะครับสามารถรองรับน้ำหนักกล้องได้ถึง2กิโลตัวแรกเลยก็จะเป็นตัว joystick สามารถที่จะปรับมันไปได้ แล้วก็ตั้งค่า speed มอเตอร์ได้ด้วยมี Flex Mode นะครับก็คือตัว นี้นี่ใช้ดีมากเลยอะ ถ้าเกิดเราจะใช้ปุ๊บเราหันไปอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะหันตามตัว มือถือเรานะครับ ตัวนี้เป็นจุดเด่นนะครับ เป็นจุดเด่นที่ค่อนข้างที่จะโอเค ตอบสนองไวมาก อันนี้ก็อยู่ที่น้ำหนักมือเราละ ถ้าเกิดเราจะใช้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะกด recenter มันได้ด้วย อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันแบบละเอียดอีกทีนึงนะ อันนี้ไปแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพาโนรามานะครับ เราสามารถเลือกจุดถ่ายได้นะครับ เลือกจุดนี้ถ่าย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 ไปเรื่อยๆนี่แล้วก็จะมี Time Lapse นะครับ เราสามารถตั้งเลือกจุดได้นะครับ เลือกจุดที่จะให้เขาไป แล้วก็เซตค่ากล้องได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมี motion lapse motion lapse ก็คือเราสามารถเลือกจุดได้นะครับ เลือกจุด 1.2 แล้วก็ให้เขาถ่ายเป็น time lapse แบบเลื่อนจุดไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ Motor Control ก็คือเลือกจุดแล้วก็เลือกเวลาที่จะให้เขา pan เป็นวิดีโอนะครับ อันนี้คือโหมดที่แอปเขามีมาให้นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ต่อไปก็จะเป็นพวกตั้งค่า gimbal ต่างๆ auto tune นะครับ อะไรพวกนี้ครับ ก็เหมือนตัวรุ่นพี่เขา Ronin S เลยนะครับ นี่แค่นี้เองครับ เขาจะคำนวณค่ามอเตอร์ให้เราเองเลย แล้วก็โปรไฟล์นะครับ 1 2 3 จะล็อกแกนไหน เราสามารถมาเลือกได้นะครับ Speed Low High Medium อะไรพวกนี้ครับ เรามาเลือกได้ตรงนี้หมดเลย อันนี้คือ User นะครับ User 1 1 เราอยากให้มันเป็นอะไร Pan Follow นะครับ Pan Follow FPV ตัวนี้นะครับมี FPV สำเร็จรูปมาให้เลยนี่ แค่เรากดตรงนี้ก็จะเป็น FPV เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวก 3D Roll 360 องศา ก็จะมีโหมดต่างๆ มาให้เลยเห็นไหมครับ 3D Roll 360 องศานะครับนี่ เห็นไหมแค่นี้เอง เราก็สามารถใช้โหมดควงได้แบบง่ายๆเลย หรือว่าจะเป็น FPV FPV มันก็จะขึ้นมาเลย เขาจะล็อกแกนตรงนี้ให้หมดเลยเห็นไหมนะครับ เราสามารถเลือกค่าได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้มันอยู่ค่าไหน เนี่ย FPV เห็นไหมครับ เขาจะล็อกแกนแบบนี้ให้ ก็เป็นไงกันบ้างครับ กับการ Unbox แล้วก็ Quick Start การใช้งาน Ronin SC ของเรานะครับ วันนี้ผมประหลาดใจมากที่มันสามารถใช้กับกล้อง Full Frame 6D Mark II ตัวที่ผมใช้ประจำก็เพียงพอนะครับ กับราคาแค่ 10,900 ชุดเนี้ยที่ผมกำลัง Unbox อยู่เนี่ยครับ คือ 10,900 ราคาถูกมาก ๆ นะครับ วันนี้ก็ผ่านไปกับการ Unbox และ Quick Start Ronin SC นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเทพแก็ดเจ็ตด้วยนะครับ เวลา 2 ทุ่มนะครับ ทางทีมงานเทพแก็ดเจ็ตของพวกเราจะลงคลิปกันใหม่ทุกวันเลย ทั้งทาง Facebook และ YouTube นะครับ กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดแกดเจ็ตดีๆ แบบนี้นะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
And I'll be treated like a tool. So don't be acting like a fool, fool. Look at you sobbing like I'm rude. Tryna get everybody's cool. Go ahead.